สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเดินหน้าอาเซียนนะครับ อยู่กับผมเจษฎาสาราทองครับ
ดิฉันทิพากรสุภลักษณ์ค่ะ วันนี้นะคะ ASEAN Direct เนี่ยเราจะไปกันที่ประเทศจีนนะคะพูดคุยกับอาจารย์หลินซื่อเลี่ยงนะคะ
ครับ
เกี่ยวกับการปราบแก๊งมาเฟียต่างชาติครั้งแรกค่ะ แต่ตอนนี้เราไป ASEAN Headlines ค่ะ
วันที่ 30 เมษายนเนี่ยนะครับ 40 ปีที่แล้วเนี่ยก็เป็นวันครบรอบของการสิ้นสุดสงครามเวียดนามนะครับ แล้วก็ถือเป็นวันที่ทั้งสองชาติเนี่ยเวียดนามเหนือเวียดนามใต้รวมชาติกันได้สำเร็จนะครับ ดังนั้น ASEAN Headlines ข่าวแรกจะไปดูกันที่ประเทศเวียดนามนะครับ
ค่ะ
จากหนังสือพิมพ์ตัวแชร์นิวส์ครับ บอกว่า It's show time for Ho Chi Minh City's pedestrian street นะครับโฮจิมินห์ซิตี้เปิดถนนคนเดินฉลองวันรวมชาติเวียดนามนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วนะว่าในปี 1975 วันที่ 30 เมษายนนะครับ ก็เป็นวันที่ทางเวียดนามนั้นสามารถจะรวมชาติได้สำเร็จครับ ดังนั้นวันนี้นะครับก็เลยมีการปิดถนนนะฮะที่ชื่อว่าเหงียนเวนะครับกลางนครโฮจิมินห์เลยนะฮะเพื่อจะให้คนเนี่ยนะครับมาร่วมเฉลิมฉลองกัน ทางนี้นายเหงียนวิงนิงครับเป็นผู้อำนวยการการจราจรของนครโฮจิมินห์ซิตี้ครับก็บอกว่าสามารถจะปิดถนนไปได้สำเร็จลุล่วงนะครับโดยเปิดให้มีการแสดงดนตรี แสง สีเสียง ขบวนพาเหรดของกองทัพเวียดนามครับแล้วก็มีการแสดงชุดดอกไม้ไฟด้วย ซึ่งถนนคนเดินแห่งนี้เนี่ยนะครับมีความยาว 670 เมตรครับตลอดเส้นทางก็มีการตกแต่งนะครับโดยดอกไม้หลากสีสัน พร้อมทั้งนิทรรศการศิลปะและกิจกรรมต่างๆครับแต่ทีนี้คนโดยทั่วไปเนี่ยนะครับก็มีเสียงที่แตกต่างกันออกไป บางคนเนี่ยนะฮะหลายๆคนก็บอกว่า ไม่เห็นด้วยเลยเพราะว่าเป็นเรื่องที่สิ้นเปลือง และเวียดนามก็เป็นรัฐที่มีพรรคเดียวที่สื่อยังคงถูกควบคุมโดยรัฐอยู่นะสื่อท้องถิ่นยังคงนำเสนอเรื่องราวของการเฉลิมฉลอง และหนักไปที่เรื่องราวของวีรบุรุษในช่วงสงครามนะครับในขณะที่ประชาชนนั้นอยากจะให้ความสนใจนะกับเรื่องของคนทั่วไป หรือว่าประชาชนทั่วไปมากกว่าหรือว่าอย่างเช่นชาวเวียดนามอายุ 25 ปีรายหนึ่งนะครับก็บอกว่าไม่ได้สนใจเรื่องขบวนพาเหรดเลยเพราะว่ากระทบกับธุรกิจของตัวเธอเองมากกว่า
ค่ะ
นักวิชาการนะครับอย่างคุณโจนาธานลอนดอนนะครับจากมหาวิทยาลัยฮ่องกงก็ระบุว่าชัยชนะของคอมมิวนิสต์ในปี 1975 นั้นเป็นประวัติศาสตร์ที่สำคัญ ซึ่งการจัดขบวนพาเหรดก็เป็นการแสดงออกถึงความพยายามรำลึกนะครับถึงชัยชนะตลอด 40 ปีที่ผ่านมานะครับขณะที่นายเตื่องวูครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ด้านรัฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยโอเรกอนก็ระบุว่าตอนนี้เนี่ยนะครับมันเปลี่ยนแปลงไปละสมัยก่อนเนี่ยอาจจะพูดถึงการรวมชาติเนี่ยก็จะเป็นวันที่ยิ่งใหญ่ แต่ขณะนี้เนี่ยคนเวียดนามก็มองการรวมชาติเนี่ยหมายถึงการเข่นฆ่าแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าครับ
ค่ะจากเรื่องของเวียดนามนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสังคมมาเลเซียกันบ้างนะคะ วันนี้ค่ะมีข่าวมาฝากจาก The Star นะคะ บอกว่า Cabbies still overcharging and cherry picking passengers แท็กซี่มาเลเซียค่ะยังคงคิดเงินเกินราคา แล้วก็เลือกผู้โดยสารอยู่ค่ะ
ครับ
ถึงแม้ว่าทางการนะคะพยายามปราบปรามพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของคนขับรถแท็กซี่ เช่นการเลือกรับผู้โดยสารค่ะ แต่มีผู้สัญจรนะคะ อย่างคุณเดบราโลเนี่ยเล่าว่าเธอก็ยังคงเจอคนขับที่ทำแบบนี้โดยไม่ละอายใจนะคะ คือประสบการณ์ที่เธอเคยเจอบอกว่าคนขับแท็กซี่คนหนึ่งบอกว่าไม่คุ้มที่จะรับเธอขึ้นรถ เพราะว่าจุดหมายปลายทางเนี่ยอยู่แค่เพียง 2 กิโลเมตรเท่านั้นเอง
ครับ
ถ้าจะไปส่งก็ได้เหมือนกัน แต่ต้องจ่ายเงินเพิ่ม 3 เท่านะ ผู้โดยสารที่ไหนจะยอมถูกต้องไหมคะ ทั้งนี้ค่ะการเปิดตัวระบบบริการแท็กซี่แบบรวมศูนย์นะคะ เพื่อมอนิเตอร์การปฏิบัติงานของเหล่าคนขับรถแท็กซี่ ที่มาเลเซียเขาวางแผนไว้เนี่ยนะคะ ก็เลื่อนออกไป กลายไปเป็นเปิดปีหน้านะคะ ปีคศ 2016 ค่ะ รายงานของรัฐบาลมาเลเซียนะคะ ระบุว่าที่ต้องเลื่อนการใช้ระบบออกไปเนี่ยเป็นเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของธุรกิจนะคะ ซึ่งออกแบบให้ช่วยลดต้นทุนให้กับบรรดาคนขับรถแท็กซี่ค่ะ รูปแบบใหม่นี้เนี่ยก็จะมีการวัดการปฏิบัติงานของแท็กซี่มาเลเซียนะคะ เทียบกับสิงคโปร์ จาการ์ตา แล้วก็กรุงเทพ ในแง่ของความพึงพอใจของผู้โดยสาร การบังคับใช้กฎการฝึกขับรถ มาตรฐานรถยนต์ แล้วก็กฎเกี่ยวกับค่าโดยสารค่ะ ปีที่แล้วนะคะมีแท็กซี่มาเลเซียที่ผ่านมาตรฐานใหม่นี้เนี่ยมากกว่า 3,700 รายนะคะ จนถึงปัจจุบันก็กลายเป็นมีเกือบ 7,000 รายแล้วค่ะ ทั้งนี้ทางการตั้งเป้าระยะยาวว่าต้องมีแท็กซี่ในกรุงกัวลาลัมเปอร์อย่างน้อย 1 ใน 4 ผ่านมาตรฐานของระบบใหม่นี้นะคะ ขณะเดียวกันค่ะ เพื่อปฏิรูปการบริการของแท็กซี่ภายใต้แผนงานการเปลี่ยนแท็กซี่ คณะกรรมการการขนส่งทางบกของมาเลเซียระบุว่าโครงการแท็กซี่วันมาเลเซียค่ะ ที่เป็นควบคู่กันไปเนี่ยนะคะ ก็ยังบังคับให้ผู้ประกอบการแท็กซี่ต้องผ่านมาตรฐานบางประการในระดับหนึ่งค่ะ
ครับปัญหาแท็กซี่เลือกผู้โดยสารนี่ก็ไม่ได้มีเฉพาะเมืองไทยนะในอาเซียนก็มีอยู่หลายประเทศเหมือนกันครับ
ใช่ค่ะทีนี้ระบบที่เขาบอกว่ารวมศูนย์เนี่ย ถ้าขั้นแรกเสร็จแล้วเริ่มใช้ปีหน้าก็จะมีการติดตั้งคอยสอดส่องดูแลแท็กซี่ที่ทำประพฤติผิดได้
ครับข้ามไปดูข่าวจากประเทศญี่ปุ่นซึ่งเป็นคู่ค้าสำคัญของอาเซียนด้วยนะฮะจากหนังสือพิมพ์
ค่ะ ค่ะ
The Japan Times ครับบอกว่า Dreadful yet cute Sapporo mascot haunted Tokei guy stalks tourists นะฮะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะน่ากลัวแต่ว่าน่ารักนะครับ
ค่ะ
อันนี้นะฮะที่ซัปโปโรนะครับซึ่งก็เป็นเมืองเอกของเกาะฮอกไกโดเนี่ยนะครับปกติที่ญี่ปุ่นเนี่ยแต่ละเมืองเนี่ยนะเขาก็จะมีมาสคอตประจำเมืองนะคุณทิพย์ลองดูฮะอันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ประจำเมืองของซัปโปโรนะครับซัปโปโรเนี่ยหอนาฬิกาแห่งนี้นะครับเป็นสัญลักษณ์ประจำเมืองของซัปโปโรแต่ว่าคนเนี่ยไม่ค่อยจะรู้จักเท่าไหร่อีกทั้งจุดที่เป็นที่ตั้งของมันเนี่ยนะฮะก็เป็นจุดอับก็จะมีตึกสูงเนี่ยรายล้อมอยู่นะคนก็ไปก็จะไม่ค่อยจะรู้จักเท่าไหร่ดังนั้นนะครับ
ค่ะ
เมืองซัปโปโรก็เลยออกแบบมาสคอตขึ้นมาซะเลยนะชื่อว่า Haunted Tokei Guy Tokei ก็แปลว่านาฬิกานะครับก็คือดูหลอนๆนะ Haunted ใช่ไหมครับแต่ว่าเที่ยวตามหลอกตามหลอนไปตามแหย่นักท่องเที่ยวเนี่ยทั่วไปทีนี้เด็กเนี่ยเห็นแล้วก็อาจจะกลัวร้องไห้แต่ว่าผู้ใหญ่หลายๆคนเนี่ยก็บอกว่ามันก็ดูน่ารักดีนะแล้วก็ทำให้คนเนี่ยจดจำได้ถึงแม้ว่าภายนอกเนี่ยจะดูน่ากลัวแบบนี้นะครับแต่ว่าหน้าที่ของเจ้า Haunted Tokei Guy เนี่ยนะครับก็คือว่า จะเดินไปหานักท่องเที่ยวคอยแนะนำนะฮะคอยบอกว่าฮอกไกโดนะฮะ ซัปโปโรเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวแบบนั้นแบบนี้นะครับก็ถือว่าได้รับความสนใจนะผิดจากมัสคอตตัวอื่นๆที่น่ารักของประเทศญี่ปุ่นนะครับทีนี้ก็มีคนแนะนำด้วยนะครับบอกว่าถ้าเกิดว่าอย่างนักท่องเที่ยวคนไทยนะคนไหนไปเจอเจ้า Haunted Tokei Guy เนี่ยที่ซัปโปโรนะครับไม่ต้องกลัววิ่งเข้าไปหานะครับแล้วก็ถ่ายรูปขอคำแนะนำก็ได้ว่าจะไปเที่ยวซัปโปโรตรงไหนดีบ้างเขายินดีจะบอกครับ
เห็นว่าไปออกรายการวิทยุทุกสัปดาห์ด้วยใช่ไหมคะ
เป็นที่นิยมเหมือนกันนะครับ
นะ ก็ที่ญี่ปุ่นนะคะทุกเมืองก็จะมีมาสคอตประจำเมืองน่าสนใจดีเหมือนกันตอนนี้เราจะไป
ครับ
ASEAN Direct นะคะอาจารย์หลินอยู่ในสายแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ สวัสดีครับวันนี้อากาศร้อนมากนะครับ
ร้อนที่เมืองจีนที่เมืองไทยก็ร้อนเหมือนกัน
อืม ครับแต่
ค่ะ
ครับผมตอนนี้ร้อนร้อนเหมือนกันนะครับ
ได้ยินว่า ครับ ครับตอนนี้มีข่าวร้อนแรงเกี่ยวกับการปราบปรามแก๊งมาเฟียข้ามชาติที่จีนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ คือวันนี้อยากจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับ ชาวต่างชาติที่พักอาศัยอยู่ในนครกวางเจาด้วยนะครับ
ครับ เชิญเลยครับอาจารย์
ครับผมครับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับที่ตำรวจของนครกวางเจาไปปราบปรามแก๊งมาเฟียชาวต่างชาติกลุ่มแรกนะครับ ซึ่งข่าว ทางการจีนรายงานว่าตำรวจกวางเจาได้สนธิกำลังไปปราบปรามแก๊งมาเฟียชาวต่างชาติกลุ่มหนึ่งซึ่งแก๊งมาเฟียกลุ่มนี้นะครับเป็นแก๊งมาเฟียกลุ่มแรกที่ถูกจับกุมในประวัติศาสตร์ของกวางเจาแก๊งมาเฟียกลุ่มนี้นะครับได้ใช้ชื่อว่านักรบเสรีนะครับมีสมาชิกแก๊งทั้งหมด
ครับ
16 คนถูกตำรวจจับกุมไปหมดนะครับประกอบด้วยชาวต่างชาติ 14 คนและชาวจีนอีก 2 คนซึ่งพวกเขาเกี่ยวข้องกับคดีปล้นอีกคดีปล้น 5 คดีและคดีค้ายาเสพติดอีก2คดีนะครับ
ครับ
แก๊งกลุ่มนี้มีโครงสร้างขององค์กรและมีระเบียบการบริหารที่ชัดเจนโดยมีหัวหน้า1คนและมีปลัดหลวงมีนักบัญชีด้วยนะครับมีคณะอาวุโสรับผิดชอบดูแลแก๊งรายได้ของแก๊งกลุ่มนี้ส่วนใหญ่นะครับมาจากการค้ายาเสพติดให้กับชาวต่างชาติที่พักอาศัยอยู่ในกวางเจานอกจากนั้นได้เก็บค่าไถ่ค่าซวยจากชาวต่างชาติและก็เก็บค่าสมาชิกด้วยนะครับซึ่งเขาใช้มีดใช้อาวุธนะครับบังคับพวกชาวต่างชาติที่พักอาศัยอยู่ในกวางเจาเข้าร่วมแก๊งของเขาและก็บังคับให้เขาจ่ายค่าให้กับแก๊งด้วยนะครับแล้วก็แก๊งกลุ่มนี้นะครับยังได้ค่าตอบแทนจากการช่วยชาวต่างชาติทวงหนี้ด้วยนะครับด้วยใช้วิธีรุนแรงนะครับหลังจากการสอบสวนนะครับตำรวจพบว่านะครับแก๊งกลุ่มนี้ก่อตั้งขึ้นในปี
อือฮึ
2009 ได้ก่อคดีอาชญากรรมหลายครั้งนะครับแต่ไม่ค่อยมีผู้เสียหายได้ไปแจ้งความต่อตำรวจนะครับเพราะว่ากลัวถูกล้างแค้นแต่เมื่อปี
ครับ
2014 นะครับตำรวจกวางเจาได้พบเบาะแสและของแก๊งกลุ่มนี้และก็ได้ดำเนินการปราบปราม3 ครั้งจึงได้จับกุมสมาชิกแก๊งมาเฟียกลุ่มนี้ทั้งหมดนะครับปัจจุบันนี้นะครับมีชาวต่างชาติพักอาศัยอยู่ในกวางเจา เป็นจำนวนมากนะครับประมาณหลายแสนคนส่วนใหญ่นะครับมาจากแอฟริกาประกอบอาชีพการค้าขายนะครับเป็นพ่อค้าจัดส่งสินค้าไปยังแอฟริกานะครับมีชาวต่างชาติเป็นจำนวนมากที่ไม่ได้มีสิทธิพักอาศัยอยู่ในจีนอย่างถูกต้องตามกฎหมายปัญหาอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับคนแอฟริกาจึงเกิดขึ้นบ่อยครั้งนะครับทำให้เสียงเรียกร้องจากประชาชนต่อตำรวจนะครับว่าตำรวจกวางเจาต้องพยายามปราบปรามกลุ่มชาวต่างชาติที่มีอิทธิพลให้หมดสิ้นซากนะครับปกติในเมืองใหญ่ของจีนจะไม่ค่อยมีแก๊งมาเฟียอยู่ได้นะครับเนื่องจากว่ารัฐบาลจีนแข็งแรงมากแก๊งมาเฟียไม่มีที่อยู่นะครับซึ่งยังไม่ก่อตัวยังไม่ทันก่อตัวขึ้นมาก็จะถูกรัฐบาลจีนปราบปรามหมดสิ้นนะครับ
ค่ะ
ครับ
รายงานข่าวไม่ได้รายงานถึงสัญชาติของชาวกลุ่มนี้ที่ถูกจับกุมแต่ว่าทุกคนจะเข้าใจว่าเป็นชาวแอฟริกานะครับเนื่องจากว่าแอฟริกาเดี๋ยวนี้มีจำนวนมากนะครับพักอาศัยอยู่ในกวางเจาจนทำให้
ค่ะ
คนทั่วไปนะครับนึกว่ากวางเจานั้นถูกแอฟริกันยึดไปหมดแล้วนะครับ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์หลิน
ค่ะ
ครับผม
มากเลยนะครับ
ครับผมครับ
ครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบพระคุณมากครับ
ครับ
อาจารย์ นะ
ก็เป็นเรื่องราวนะฮะจากนครกวางเจาเดี๋ยวนี้นครกวางเจาก็พัฒนานะครับมีตึกสูงๆเต็มไปหมดเลยเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ ใช่นะคะคนต่างชาติก็อยู่เยอะค่ะพูดถึงต่างบ้านต่างเมืองเดี๋ยวเราจะไปดูนะคะดาลัดวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะคือคุณทศพลเนี่ยไปทำซีรีส์มาหลายตอนนะคะวันนี้เนี่ยก็จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับวิถีชีวิตผู้คนในเมืองนั้นหลังจากที่เราได้ทราบประวัติความเป็นมาของเมืองนะคะแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวแล้วไปติดตามได้จากรายงานค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับ
ด้วยความที่เมืองดาลัดมีสภาพอากาศหนาวเย็นตลอดปี เพราะอยู่เหนือระดับน้ำทะเล 1,500 เมตร ทำให้สภาพชีวิตคนที่นี่ไม่เหมือนกับเมืองอื่นของเวียดนามครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสวิถีชีวิตแบบชาวดาลัดตลอดทั้งวันกันครับ
ชีวิตของประชาชนที่นี่เริ่มตั้งแต่เช้าตรู่เพราะแสงอาทิตย์แย้มขอบฟ้าราว4 นาฬิกาที่ทะเลสาบซูนเฮืองใจกลางเมืองแม้หมอกจะลงแต่จะเห็นคนทุกเพศทุกวัยมาวิ่งออกกำลังกายหรือปั่นจักรยานรอบทะเลสาบรวมระยะทางรอบหนึ่ง6 กิโลเมตรตลอดสองข้างทางจะเป็นทัศนียภาพของบ้านและอาคารทรงยุโรปท่ามกลางอากาศเย็นสดชื่นแม้จะเป็นช่วงฤดูร้อน เวลานี้รถราก็เริ่มขวักไขว่ตลาดดารัดเต็มไปด้วยพ่อค้าแม่ค้าที่นำดอกไม้หลากสีมาวางจำหน่ายหากเป็นวันหยุดประชาชนมีกิจกรรมให้เลือกทำมากมายไม่ว่าจะเยี่ยมชมวัดวาอารามเข้าโบสถ์แล้วแต่ศาสนาที่ตนนับถือ พอสายหน่อยจึงไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆทั้งในตัวเมืองไม่ว่าจะเป็น Crazy House บ้านทรงแปลกตาที่มีสภาพเหมือนเขาวงกตหรือจะเป็นหุบเขาแห่งรักที่เสมือนสวนสนุกของชาวเมือง นอกเมืองไปก็มีน้ำตกสำคัญถึง 3 แห่ง ใกล้สุดจะเป็นน้ำตกดาลันลา หากต้องการความหวาดเสียวหน่อย อาจเลือกนั่งโรลเลอร์โคสเตอร์ลงไปยังน้ำตกได้ ซึ่งเป็นวิธีที่คนส่วนใหญ่เลือกกัน จากนั้นจะเป็นกิจกรรมตามอัธยาศัย นั่งชมน้ำตก เดินป่า หรือจะล่องแก่งก็ยังได้ อากาศในเมืองดาลัดสดชื่นและแทบปลอดมลพิษ เพราะไม่มีโรงงานอุตสาหกรรมตั้งอยู่ อีกทั้งยังห้อมล้อมด้วยภูเขาและธรรมชาติอีกด้วย เมืองดาลัดมีมหาวิทยาลัยอยู่2แห่ง เยาวชนส่วนใหญ่ที่เกิดในเมืองจะศึกษาที่นี่ ทำให้คนหนุ่มสาวนั้นพบเห็นได้ทั่วไป แต่สำหรับครอบครัวที่มีลูกเล็ก ตกเย็นสักหน่อย จะพาลูกๆไปทำกิจกรรมบนลานใกล้ทะเลสาบซวนเฮือง ซึ่งจะมีพ่อค้าแม่ค้านำขนมท้องถิ่น หรือเครื่องเล่นต่างๆ มาตั้งไว้ให้บริการ เด็กๆต่างสนุกสนาน ส่วนผู้ใหญ่ก็มีโอกาสพบปะพูดคุยกัน พอเข้าสู่หัวค่ำประชาชนที่ยังไม่จุใจจะเดินทางไปที่ตลาดดาลัด เพราะจะปิดถนนบางส่วน และเปิดร้านจำหน่ายสินค้าคล้ายตลาดนัดใหญ่ บริเวณวงเวียนกลางตลาด วัยรุ่นอาจนำเครื่องดนตรี มาร้องรำทำเพลงอย่างสนุกสนาน รอบๆจะมีอาหารมากมายวางจำหน่ายในราคาถูก รวมถึงอาหารทะเลด้วย จุดนี้เองถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมแห่งหนึ่งเช่นกัน คงไม่มีวิธีไหนที่ปิดฉากหนึ่งวันในเมืองดาลัดได้ดีไปกว่าพิซซ่าท้องถิ่นร้อนๆที่ตลาดใจกลางเมือง ซึ่งคึกคักด้วยผู้คนและนักท่องเที่ยว และนี่คือวิถีชีวิตของชาวเวียดนามในเมืองน่ารักน่ารักแห่งนี้ครับทศพลชัยสมฤทธิ์ผล ทีมข่าวอาเซียนสปริงนิวส์รายงานจากเมืองดาลัดประเทศเวียดนาม
เป็นไงอาจารย์เจต
แหมต้องขอบคุณคุณทศพลนะไปทำให้ผมอยากไปดาหลัดมากๆเลยนะเนี่ย
นี่ ดิฉันมั่นใจว่าเวลาคุณเห็นคุณทศพลทานเนี่ยคุณอยากทานบ้างเลยใช่ไหม
ว่าแล้วเดี๋ยวเรา
ซื้อตั๋วเครื่องบินไปเลยไหม
เลิกรายการแล้วเราเลิกรายการแล้วเราไปทานกันดีกว่านะครับ
<laughs> ค่ะปิดท้ายนะคะอาจารย์หลินมีเพลงมาฝากค่ะชื่อว่าเพลง
ครับ
You Are My Jupiter ศิลปินนะคะชื่อภาษาจีนว่าอูเคอชวินภาษาอังกฤษคือเคนจิวูค่ะความหมายของเพลงนะคะบอกว่าถ้าโลกนี้คนเยอะเกินไปฉันก็ไม่ต้องกังวลถ้าย้ายโลกเพราะเธอคือดาวพฤหัสของฉัน
ครับ ย้ายไปอยู่ดาวพฤหัสเลยนะฮะครับ
สุดท้ายนี้นะคะฝั่งหน้า Facebook ค่ะ facebook.com/aseanphenomenon ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ